แม่แม่ FC แฟนคลับนะคะที่น่ารักทุกท่าน แกงเขียวหวานไก่เด้อจ้าแกงเขียวหวานไก่ ใส่ลูกชิ้นด้วยใช่ไหมเอ่ยนะคะสะใภ้คนเล็กเป็นคนทำนะเห็นอยู่อุ้ยตั้งหลายวันนะคะก็เลยแช่แข็งนะคะก็เลยคุณแม่เลยเอามาอุ่น ลูกก็ไม่อยู่นะคะ FC จ๋านะคะ วันนี้วันหยุดของสองผัวเมียเขาไปบ้านพ่อตาแม่ยายนู่นเลยจ้ะ เมื่อคืนคุณย่าไปดึกนะคะพรุ่งนี้ก็วันนี้ก็จะทำกับข้าวนะคะ ให้ชายใหญ่แล้วก็สะใภ้ใหญ่นะคะให้กับคุณหมอนะคะ ตอนเย็นก่อนเด้อแม่ก็จะกินแกงผักกาดนะคะนี่แกงผักกาดนะคะเนาะคุณแม่ก็จะกินแกงผักกาดนะคะ FC จ๋านะคะโอ้ยนะคะนี่ครัวบ้านใหญ่นะจ๊ะ FC นะคะ บรรยากาศนะอ้าวสีหนาวๆมืดๆนะอากาศมืดๆครึ้มเหมือนฝนจะตกนะเนี่ยถ้าหน้าเขาทำนานะคะนานี่เสร็จกันหมดแล้วเนาะช่วงนี้เนาะก็มีทำสวนหอมทำอะไรกันนี่แหละถ้าบ้านแอดย่าใครเดินมาโน่นนะคะ เดินดกดิกดกดิกโน่น เดี๋ยวเด้ออ๋อรู้ละรู้ละ นี่นะคะ ของคุณแม่คุณลูกอันนี้ก็ลวกไส้ปลาหมึกนะคะเนาะเพื่อจะทำทาโกนะคะทำอะไรต่ออีกนะจ๊ะมาดูกันเด้ออุ่นหมูนะคะหมูทอดนะคะโอ้โอ้โอ้ทั้งเนื้อทั้งหมูนะคะ FC จ๋านะคะอุ่นอุ่นก่อนนะคะมันเย็นนะคะเนาะอุ่นกินไม่หมดก็มันต้องมาอุ่นหมูทอดนะคะเนื้อทอดนะคะที่แรกเป็นเนื้อเสือร้องไห้ใช่ไหม นี้ไม่ร้องไห้แล้ว ทอดสุกไปเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวก็ไปทำอีกนะคะ เสือร้องไห้นี่แหละนะคะคือทอดไม่สุกเนาะลูกบอกว่าทอดสุกมันแข็งแม่วันนั้นนะทอดกับหม้อขางหม้อขางนะคะคำเหนือข้าวหอมเขาเรียกว่าหม้อขางนะคะกระทะใช่ไหมเอ่ยหุงข้าวอีกนะคะข้าวร้อนๆข้าวร้อนๆนะคะพี่น้องกระดองนะคะเป็นกระดองนะคะกระเด็นกระดองน้ำมันกระเด็นนะคะทอดมีทั้งหมูทั้งเนื้อนะคะทำเนื้อเสือร้องไห้วันนั้น ลูกบอกว่าถ้าสุกมันเหนียวแม่นะซื้อมาอีกสองโลนั่นนะคะนะคะเสือร้องไห้จะทำตอนเย็นอีกนะคะอันนี้วันนั้นมันแข็งแม่ก็เลยเอาเนื้อที่อยู่ในตู้นะคะแต่นิ่มอยู่นะตอนนั้นนะแต่แอดทอดอย่างนี้เราจะบีกินได้หรือเปล่านะคะกินไม่ได้ก็หั่นหั่นเอา <laughs> ย่าก็คือแกงผักกาดนะคะนี่นะคะ แกงเขียวหวานนะคะนี่นะใครชอบอะไรก็กินอันนั้นนะคะมีน้ำมีน้ำพริกนะคะ น้ำพริกแจ่วนะคะแจ่วโปกใช่ไหมเอ่ยนะคะด้วยกันเด้อจ่า FC นะคะที่น่ารักนะคะชมบรรยากาศบ้านด้วยนะคะนี่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลัง